สวัสดีครับ พี่น้อง พี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกคนครับ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องมาเว้าเรื่องประสบการณ์ในป่ายางครับ ผมได้เจอกับตัวเองเลยครับ ซึ่งปีนั้นผมกรีดยางอยู่สองคนครับ ซึ่งมันเป็นหน้าฝนครับ หน้าฝนก็ไปกรีดไปกรีดไปกรีดไปฮอดจัก 3 ทุ่มนี่แหละครับ มาฝนสิตกบัดนี้ ฝนสิตก ผมก็เลยชวนกันว่า ไป เฮาไปหยอดเถาะเว้ย ว่าซั่น ก็เลยพากันหยอดครับ หยอด สวนนั้นมันมีอยู่ 15 แถวครับ หยอดถึงแถวที่ประมาณที่ 10 ครับ เหลืออีกห้าแถวสิแล้ว แถวหนึ่งก็ประมาณ 50 ต้นต่อหนึ่งแถวนะครับ สิ่งที่เกิดพี่น้อง อันนี้จากประสบการณ์จริงนะครับ สิ่งที่เกิดก็คือ หยอดยางไปหยอดยางไป ว่าแล้วขนลุกครับ ถืกกลิ่นคนตำบักแตงครับ แบบชนิดแบบหอมครับ อีกผู้หนึ่งหั่นบ่เว้าเด้ แกเป็นคนที่มีอิหยังแกสิบ่เว้า แต่ผมก็เป็นคนที่อิหยังเนี่ยผมก็สิเว้าไปเลยนะครับ เว้าไปเลย โอ้ย ตำบักแตงคือหอมแท้วะ ผมเว้าคำนี้ขึ้นมาก่อนเลย อีกผู้หนึ่งเฮ็ดอยู่ข้างๆ กันนั่นก็ว่า แม่นแล้วครับลุง ว่าซั่น แต่ตำบักแตงหอมหอมพี่น้อง ผู้ใดสิมาตำบักแตง 4 ทุ่ม กินตำบักแตงจั่งใดสิลาเข้าป่ายาง ในเมื่อมันห่างจากหมู่บ้านครึ่งกิโลครับ หมู่บ้านที่อยู่ไกลเติบครับ ขี่รถอีก 4-5 นาทีค่อยสิฮอดซี้นะครับ แต่อันเนี้ย ก่อนที่ไปถึงสวนเนี่ย มันเป็นป่าช้าครับ ต้องจากทางดำตรงขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวา อยู่หม่องมุมโค้งสิเป็นป่าช้าครับ โอ้ มาแล้วขนคิงลุก จากป่าช้าแล้ว ผ่านป่าช้าประมาณจัก 200-300 เมตร จะถึงสวนยางผมที่ผมกรีดยางนะครับ พี่น้องเคยเจอแบบนี้บ่ครับ มาแชร์ประสบการณ์ได้เด้อครับ เจอกลิ่นตำบักแตงตอน 3-4 ทุ่มครับ อยู่กลางป่ายาง ไผสิไปตำอยู่หั่น เอา พี่น้องคิดเบิ่ง ก็เลยมาเว้าเรื่องขนหัวลุกจักหน่อย มาแชร์ประสบการณ์ครับ ผู้ใดเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อ แล้วผมสิมีเรื่องแปลกๆ เกี่ยวกับหลอนๆ ในป่ายาง เดี๋ยวผมสิมาเล่าสู่ฟังครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ